ขอพก กล้องส่วนตัวนิคอนที่จริงเวลาถ่ายภาพจากเฮลิคอปเตอร์ที่ผมขึ้นไปหลายๆครั้งเป็นกล้องของทหารใหญ่มากใหญ่อย่างกับแบบ
อืม
ไม่รู้มัน หนักห้าหกกิโลอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ใหญ่มากฟิล์มฟิล์มขนาดใหญ่หกคูณเก้า
ครับ
แต่ผมก็เลยพก นิคอนของตัวเองไปด้วย
อ๋อ
แล้ว พอผ่าน
เครื่องบินใช่ไหมฮะ
พอโหเหลือเชื่อบ้านหลังนี้แหละความโชคดีรู้สึกว่าถ้ามันเป็นโชคดีความบังเอิญนะไปผ่านตรงนั้นก็เลยถ่ายภาพ
อืม ครับ
นะฮะแล้วพอหลังจากนั้นเร็วที่สุดที่มีโอกาสก็ล้างภาพแล้วมาให้อาจารย์สุดาดูแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าเอาไปให้คุณพ่อปรีดีดูนะครับก็เลย
อืมครับ อืม
เป็นครั้งที่น่าน่าจะได้คุยกับท่านอาจารย์ยาวที่สุดก็ตอนเอาภาพ
อืม
แล้วพอต่อมาท่านอาจารย์เสียก็ มีคนเอาภาพนั้นไปเป็นปกหนังสือเกี่ยวกับชีวิต ท่านปรีดีในต่างแดน
อืม
แล้วก็ต่อมาทุกวันนี้ในในงานวันปรีดีกับทุกปีก็หนังสืองานวันปรีดีก็มักจะเอารูปนั้นมาเพราะว่าเป็นเข้าใจว่าเป็นพยานหลักฐานอันเดียวตอนนั้นที่จะให้ดูว่า
อืม ครับ ครับ อืม
บ้านก็ไม่ได้จะเป็นบ้านหรูหราอะไรเป็นบ้าน บ้านชานเมืองธรรมดาธรรมดากลางชานเมืองแล้วก็ค่อนข้างเห็นบริเวณอยู่ตรงข้ามสนามกีฬาแล้วก็ริมถนนใหญ่นะ